ว้าวว้าวว้าว วีดาวีวีดาวี
ตัวสีเขียว
มินิมอ มินิมอ มินิมีเลย มินิมอ
อ่ะโชว์สิ โชว์กล้องสิ โชว์กล้องหน่อยสิ
ขอบคุณครับใคร
ขอบคุณครับใคร
ขอบคุณครับใครลูก
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณครับปู่มิตรด้วย
ปู่มิตรเป็นคนซื้อให้ ขอบคุณครับ เราไหว้สวยๆ เราไหว้
ครับ
ขอบคุณครับใครครับ
ขอบคุณครับปู่มิตร
หันมาทางนี้สิ ไหนดูสิ โอ้โห Dragonfly สวยจังเลย ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ดีใจหัวเราะหนึ่งที <laughs> ดีใจวางไว้ก่อน ตบมือหน่อยสิ วางไว้ก่อนครับ ตบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับสวย
ๆ ขอบคุณครับ
เก่งมาก
แม่